ประจวบคีรีขันธ์นะคะ การลักลอบเข้าเมืองยังมีอยู่นะ แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาแค่คนต้อนวัวต้อนควายจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาด้วยค่ะ
อืม
จุดแรกที่เจ้าหน้าที่ไปจับกุมได้นะคะ อยู่ที่แนวชายแดนธรรมชาติหุบพึ่ง
ครับ
ห่างจากด่านสิงขอนไป หก กิโลค่ะ ไปเจอแรงงานชาวเมียนมาลักลอบเข้าเมืองมา สิบหก คนนะคะ เขาบอกว่าจ่ายเงินให้กับผู้นำพาคนละ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพันบาท
โอ้
เป้าหมายปลายทางไปทำงานในกรุงเทพ ปทุมธานี สมุทรปราการ สุราษฎร์ แล้วก็สมุทรสาครค่ะ ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วทุกคนปกตินะคะ ส่งตัวดำเนินคดีทั้งหมด อีกจุดหนึ่งที่ทับสแกค่ะ
อืม
มีทั้งวัวควายที่ทางแรงงานเมียนมา สิบ คนเขาต้อนมาด้วยนะคะ วัว ยี่สิบสี่ ควายอีก สิบหก รวมทั้งหมด สี่สิบ ตัวนะคะ
ครับ
ถูกส่งตัวไปดำเนินคดีในข้อหาลักลอบเข้าเมืองเช่นเดียวกันค่ะ
อื้อฮือ
แล้วก็เนี่ยยังโดนอีกข้อหนึ่งด้วยนะ คือเอาสัตว์เข้ามาโดยไม่ได้รับการอนุญาตด้วยค่ะ
อืม
โอ้โห นี่
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ